ตรวจสอบการนัดหมายฉีดวัคซีน Covid-19 เข็มที่ สอง สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการแจ้งข่าวการตรวจสอบวันนัดหมายการฉีดวัคซีนเข็มที่ สอง จากสำนักงานประกันสังคมให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม โดยมีรายละเอียดดังนี้ ข่าวจากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน แจ้งความพร้อมฉีดวัคซีน Covid-19 เข็มที่ สอง ให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เริ่ม สิบหก สิงหาคมนี้ สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ หก ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรวจสอบวันนัดหมายได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช อีฟอร์ม อันเดอร์สกอร์ นิวส์ สำหรับผู้ประกันตนที่ฉีดวัคซีนหลังจากช่วงเวลาดังกล่าว สำนักงานประกันสังคมอยู่ระหว่างดำเนินการประมวลผลข้อมูล ซึ่งจะอัปเดตในสัปดาห์ถัดไป การตรวจสอบนัดหมายฉีดวัคซีน Covid-19 เข็มที่ สอง ผ่านเว็บไซต์ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช อีฟอร์ม อันเดอร์สกอร์ นิวส์ ให้เลือกกรอบหน้าต่างตรวจสอบการนัดหมายฉีดวัคซีน Covid-19 เข็มที่ สอง หลังจากนั้นให้เลือกแถบเมนูตรวจสอบการนัดหมายฉีดวัคซีนเข็มที่ สอง เมื่อเข้าสู่หน้าตรวจสอบการนัดหมายฉีดวัคซีน Covid-19 เข็มที่ สอง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ให้ทำการกรอกเลขประจำตัวประชาชน และกรอกรหัสตัวเลขให้ตรงกับรูปภาพ หลังจากนั้นให้กดค้นหา ระบบจะแจ้งรายละเอียดการนัดหมายให้ทราบ และสำหรับท่านที่ต้องการฉีดวัคซีน อย่าลืมเตรียมความพร้อมและพักผ่อนให้เพียงพอก่อนการฉีดวัคซีน สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ